ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านน้องภูมิเนาะค่ะมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่น้องภูมิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีแม่น้องพุ่มครับ
เมื่อนี้ก็
จ้า
อ่าเมื่อนี้ก็มาติดตามตอนแรงๆ
แมน
เนาะ
แมน
FC เรียกร้องมาหลาย
แมน
ในส่วนของอ่า
เลขน้องภูมิ
ข่าว
ข่าวเลขน้องภูมิ
อ่าข่าวในส่วนของน้องภูมิสิขามต่างประเทศ
จ้า
เออน้องภูมิสิไปต่างประเทศแล้วว่าซั่นมื้อนี่ว่าซั่น
โอ้
เออนี่ ต้องต้องเว่าจังซี่เด้เพราะว่าเฮาอย่าเอาให้มันตรงประเด็นหลาย
อืม ครับครับ
เออน้องภูมิสิข้ามต่างประเทศ แต่ว่า
โอ้
ในส่วนของตัวแม่น้องภูมิเองได้ที่เด็ดมาแล้วคันผู้ใดมักข้ามต่างประเทศน้ำน้องภูมิก็ค่อยข้ามไป
ได้ โอ้แมนแมนแมน
เออเนาะ อืม
แมน
แต่ว่าบัดนี้ก่อนอื่นก่อนไก่ก็ดี ขออนุญาตถามในส่วนของมือบวงสรวง FC ถามมาหลายว่าบวงสรวงมือใดสิไปแก้บนไข่เออไปบนไว้แล้วไข่มือใดสิเฮ็ดอ่าเขาเอิ้นว่าบ่ายสี
ค่ะ
ครับ
เออผลหมากรากไม้
จ้า
FC ตอบรับมาหลาย
ครับ
อยากซอยในส่วนนี้
ครับ
เออคันจะพูดไปแล้วเนาะเอาสี่สักวันบาทนี่ให้พูดสัมภาษณ์ได้เว้าคักแล้วก็ให้เดี๋ยวค่อยค่อยเว้าต่อผู้
อ่า
จ้า
นั่งอยู่หน้ากล้องก็ได้
เดี๋ยว ให้ถามก่อน
เออ
ค่ะ
ได้พักผ่อนไป
เออ
บ่ค่ะ
เออ
อ่ะ
เสียงสิบ่มีแล้วนี่
คือยังไม่ได้เซามีแฮงนะครับคือ
อ่า
ค่ะ
ตั้งแต่
ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานเนี่ย
ตั้งแต่หวยออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี่
จ้า บ่ได้เซาเว้าจักเที่ยอยู่รับโทรศัพท์ตลอด
เนื่องจาก เออ
ได้กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
บ่ค่ะ
เออ
โอ
เมื่อย้แรงแล้วนี่
ตอนนี้เสียงคือจังนักร้องแล้ว เสียงเริ่มแหบแล้ว
ค่ะ
เสียงเสียงป่านล่ำสิ่งเนาะ
เสียง เออ
เสียงได้
สาวล่ำสิ่ง
เสียงหวานสาวลำสิ่ง
เสียงได้ส่ำนี้เลยค่ะ
โอ
เออ้
เบิดเบิดเงียวเบิดแห้ง
จ้า
อ่ะบัดนี้มันเปลี่ยนจังซี่บัดนี้เมื่อใดสีได้มือบวงสรวง
ว่าสิบวงสรวงวันพุธนี่ล่ะค่ะ
เอาเป็นหยังคือได้
โอ้
ขยับไปฮอดถึงวันพุธคือไก่ปานนั้น
เอ่อถ้าเพิ่นผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นถูกเลขแหมค่ะ เพราะ
โอ
อืม
ว่า
้
ค่าเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเงินแหน่จั่งซี้ก็ท่าเพิ่นร่วมทำบุญนำน้องร่วม้
โอ
มาบวงสรวงนำน้องนั่นล่ะค่ะ
แสดงว่ามี FC โทรมาบอกว่า อ่าถาถาก่อน คุณพ่อคุณแม่อยากเฮ็ดบุญนำ
ค่ะ จ้า
โอ
อืม้เอาอันนี้ก็เป็นการดีเด้
ครับ
เออเพราะว่าอันนี้เนาะก็สิขอแยกย่อยออกมาจักหน่อย
ครับ
เพราะว่า เอาง่ายๆมานี่ ผมมาถ่ายนี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดน้องพุ่มบอกศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกผมบ่ถือจักบาท
ค่ะ
ขนาดเป็นผู้มาทายทีเดียว
เป็นผู้มาถ่ายแท้ๆผมบ่ถือจักบาท
แสดงว่าบ่ได้บ่ได้ร่วมทำบุญนำกันแต่ชาติที่แล้ว
แมน
นั่น
ไม่ได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน อันนี้ผมมีความเชื่อเลยในส่วนนี้
ค่ะ จ้าจ้า
ครับ
อืมแม่น้องพุ่มกับที่เสียงสิคือกัน
แม่นค่ะ คือจั่งคนรอบตัวหนูคือกัน
เออนั่นเห็นบ่
ก็บ่มีคนซื้อ
อืม
มีผู้ถือกบ่
คือกันเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดบุญมานำเราแต่ชาติที่แล้ว
นั่น
อืม
นี่ล่ะกับประเด็นนี่เลยประเด็นสำคัญ
บ่มีบุญกับน้องภูมิจั่งซี้
ครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
เที่ยวนี้ผมสิบ่ให้พลาด
ครับ
อ่าผมมือวันพุธนี่ก็ดีคือกัน
หมายถึงว่าคุณบุญพารวยนี่จะเตรียมเงินมาช่วยน้องภูมิใช่ไหม
ถูกต้องแม่นแล้ว
โอ้โห
ครับ เพราะว่ากะสิมาซอยซื้อผลหมากรากไม้
โอ้อ่ะ
เนาะ FC ทั่วมาที่ผมคอยสำนึกได้
ค่ะ
โอ้โห
เออ
ย
<laughs> FC โทรมา เจ้าบ่ถือกจังซั่นตัวเจ้าบ่ได้มีบุญร่วมน้องภูมิ
ครับ
คนเฮาสิไปถือกเลขพร้อมกันเบิดจังได
เอาแมน
จ้า
ชาติแต่ปางก่อนเฮาเฮ็ด
แมนแมน
จ้า
บุญมาค่อยได้น้ำกันเด้เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้
จ้า
เห็นคอมเมนต์
อืม
เห็นคอมเมนต์ว่า โอ้ยได้แคปหน้าจอไว้อยู่ ได้จดไว้อยู่ดิ แต่เป็นหยังคือลืม นั่นหลักคือเหตุผล
นานล่ะคือเหตุผล
อ่า
คนเราเนี่ย ถ้าไม่ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
มันบ่ได้น้ำกันนี่ทั้งๆ
แมนแมน
จ้า
ที่เห็นอยู่ตัวเลข 0607นี่
แมนแมนแมน
จ้า
ผมเห็นเต็มตา ผมบ่ผมบ่ได้นี่เอาแปลกบ่
หลายท่านหลายคนเป็นแบบนี้
อ่า
แต่ว่าบ่แม่นบ่ซื้อดิซื้อ
ซื้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่พ่อพี่น้องเอ้ยซื้อ
แมน
807 เนี่ยยังเต็มกระเป๋าอยู่นี่บ่แม่นเว้าซื้อที่807ออกมาออก
แมน อืม
มันออกจังๆมันก็ถือเลขแต่ว่าบ่ได้เงินนี่แม่นบ่
แมนแมนแมน
อ่า
ฉะนั้นก็เอาอันนี้ขออนุญาตเว้าอ่าฝากถึง FC
ครับ
อ่ะยังมีโอกาสอยู่วันพุธนี่เนาะกัน
ครับ ครับ
อ่า
ผู้ใด FC เรียกร้องมาหลายว่าเอออย่าเพิ่งให้แม่น้องภูมิไปแก้บนนะเดี๋ยวยังไงอยากช่วย เพราะว่าเงินอ่าที่ถูกหวยยังไม่ได้เลยว่าซั่น
อ่า อ่าแมนแมน
เอออันนี้ก็เป็นการดีเนาะ
จ้า
ครับครับ
ก็ถือว่าถ่าประวิ่งเวลาไปถ่ากัน
ครับ
อ่า
อืมบัดนี้น้องภูมิเนี่ยเฮาสิขยับเข้ามาในส่วนนี้บัดนี้ เลขเนาะเลขในส่วนมือแรกนี่เลขอีหยังล่ะ
ครับ
เลขต่างประเทศ
เลขใกล้ๆบ้านเฮานี่ละ
เออเลขใกล้ๆบ้านเฮาเลข
ใกล้ๆ
เพื่อนบ้าน
ข้ามฟัง
หนองคายนี่ใกล้ๆ
ค่ะ
เออเออ
ฝั่งหนองคายนี่
เออ ได้ข่าวว่าน้องภูมิสิข้ามไปต่างประเทศแล้วมื้อแรงเออเมื่อเช้านี่คือว่าน้องภูมิตะโกนอย่างแรงเลย
จ้า ตะโกนนั่นเห็นเห็นตาเพิ่นมาเพิ่นดีใจ
ครับ
อืม
เพิ่นก็ฮ้องแปดเก้าอย่างแห้งเลยค่ะ
โอ้ร่องเป็นห้องแปดเก้า
สองเที่ยแหมค่ะ
แปดเก้าแปดเก้าสองเที่ยบ่บวกกันได้เท่าไหร่เนาะบัน
จ้า แต่ว่ากะ แปดเก้าแปดคูณเก้าเป็นเท่าใดล่ะ
เออ บ่แปดสิบเก้า
โอ้ยอย่าถามเถอะเว้ยตกคณิตนะเอาง่ายๆว่าแปดเก้าอันบอก
เอาที่ เออเอาง่ายๆว่าแปดเก้า
อ๋อ
ร้อย
อ่าแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นห้องไอ้เพิ่นห้องสองเทียดิสองแปดเก้า
สองเท่าไหร่ สองร้อยเท่าไหร่
ค่ะ
มีบ่เลขสามตัว
ห้องดังเลยดิค่ะ ห้องดังเลยแต่ว่าแม่เสียงส่ำนี้เสียงได้ส่ำนี้ค่ะ
ห้อนย่างดังเลย โอ้เพราะว่ารับโทรศัพท์หลายเนาะ
อืม
อันนี้ก็เข้าใจอยู่ เพราะว่าผู้ถือกะมีผู้บ่ถือกะมี
อ่า ครับ
ค่ะ
เออผู้บ่ถือกะโทรมาอ่าผู้ถือกะโทรมา
อืม ครับ
ก็ฉะนั้นแล้วก็สำหรับผู้ถือก็แสดงความดีใจนํ
ค่ะ
เนาะผู้บ่ถือเอาไหมยังมีงวดหน้า
เอาไหม
หรือสิขามฟังเล่าไปนํกันเมื่อเมื่อแรงเออสิขามไปต่างประเทศ
มือนี่บ่ มือนี่ขามฟังเล่าไปน้องกันแต่ก็อย่าลืมเลขเลขเลขเก่าน้องภูมิเด้อ
อ่าเออเลขเก่า
เพราะว่าจะจะจะออกตลอดนะคะ
โอ
แมน
ตาม้ที่เขาไป
เลขเลขเก่านั่นล่ะ
เลขเก่าที่ยังบ่ออก
จ้า
แมน
เนาะ
ครับ
อืมนั่นเพราะเจ้าโดยเฉพาะมื้อนี้เนาะ
แมนแมน
ข้ามฟังนี่มีมีสองช็อตเด้
ครับ
อ่า มีช็อตทั้ง
อ่ามีไกลบ้านกับใกล้บ้าน
อ่ามีโดยดีเดียกเออ มีโดยดีเดียกความ
จะยิ่งอย่างมันดิ
เออมี เอาอันนี้ก็อ่าพยายามที่อ่าว่าหัวโน้มวนกันไปนะครับอ่าถึงบ่ถือเฮากับพยายามบิ้วอารมณ์เฮาให้มันอ่าคึกคักขึ้นมาอย่างน้อย
เว้าหัวนัวมวนไป
เพราะว่าส่วนลึกของหัวใจนี่อ่อนแห้งเพราะแห้งแล้ว เพราะว่า807ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่
แม่น้องผู้เมียคักจนเบิ่งส่งเพิ่นรถห้อมสิเป็นลม
เอ้าโอ้ลืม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 
เล่าหายใจเฮาเราห้อมสิเป็นลม
FC น่ะ ถามมาเยอะเลยในส่วนเลขบัญชี
ว่า อ๋อ
เลขบัญชี
อ๋อค่ะ
เนาะ
อืม
ค่ะ
เลขบัญชีบานีในส่วนของทางเฮ้าเนี่ย ทุกช่องต้องลงเบอร์โทรตัวเองด้วย ลงเบอร์โทรแม่น้องภูมิด้วย
ครับ อ่า
ค่ะ
เพื่อสะดวกในการติดต่อ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็โทรมาติดต่อก็โทรมาถามเอาเบอร์บัญชี
ครับ เพราะว่าแม่ส่วนตัวแม่น้องภูมิผู้เดียวนี่รับบ่ไหว
รับว่าไหวนี่จังว่าบ่ได้รับเลยนอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่เปลี่ยนที่ตัว เพราะฉะนั้นมือแรงนี่
อืม ครับ
นะครับ ผมสิลงเบอร์โทรไว้ มีเบอร์โทรทุกช่องนั่นแหละ
ครับครับ
ทุกช่อง
ครับ
อ่ากะลงของเจ้าของน้ำลงแม่น้องภูมิน้ำเนาะคันบ่ติดแม่น้องภูมิก็โทรมาหาเลย
ครับ
เพราะว่า
ครับ
หมายเลขบัญชีธนาคารอยู่กับทางช่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
เออโทรมากก็สิบอกเลยป้าแปด
แมน
เนี่ยก็สิได้โอนมารวมบ่แม่นว่าแต่ที่ให้ค่าขนมน้องภูมิเนาะ
ครับ ครับ
ในส่วนที่มาช่วยผลหมากรากไม้
อ๋อแมนแมนแมน
แม่นบ่ ใน FC ถามมาหลายดิ
ค่ะ
ซอยผลหมากรากไม้
ครับ
อ่าซอยอ่าเป็นเรื่องไอ้เครื่องเพื่อนที่แก้บนนี่ล่ะเออบายสงบายสีหยังต่างๆนานาเนี่ยเพิ่นอยากซอยหลาย
ค่ะ
เพิ่นอยากมีบุญร่วมน้องภูมิ
อ๋อ
อยากถึงเลขวันต่อไป
ค่ะ
เออซึ่งซึ่งหนึ่งในนั้นก็นี่ละบุญพระรวยนี่ล่ะครับ
ค่ะ
อ้าวแสดงว่าอยากถืออีกมันว่างวดหน้าเนี่ย
เออ ถือกก็ต้องถือกได้เงินนี่ถือกแบบบ่ได้เงินนี่บ่เอาเด้อ่าถือกแบบนี้เขาเอิ้นว่าถือกไม่ได้เงิน
ค่ะ
อืม
นะซื้อแต่ลอตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
บัดนี้เอาน้องภูมิไปใส่มือนี่คือยังบ่เห็น
น้องภูมิไปกับตาเพิ่นค่ะ
โอ้น้องภูมิไปเล่นกับตา
โอ้ไปย่างตลาดนี่มั้งนี่บ่
เออเออตาตาพาไปเล่นเนาะพาตาตาพาไปเที่ยวไปเล่นเอาการสรุปเอาง่ายๆเนาะไอ
ค่ะ
FC ผู้มีจิตศรัทธาคือความหมายอยากห่วมในส่วนของแก้บนบวงสรวงขอโชคต่องวดความนี้มือนั้นแม่นบ่
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเนี่ยขอโชคต่องวดสิได้เลขใด
ครับ
อ่ากลับมาลุ้นกัน
ครับ
อ่ากับติดต่อมาทางแม่น้องภูมิ
ครับ
อ่าเบอร์ด้านล่าง
ครับ
อ่าแล้วก็
หรือเลข
บ่ว่าสิเป็นหลายช่อง
อ่า หมายเลขโทรที่ขึ้นทางช่อง
อ่าเป็นทั้งช่องก็ติดต่อมาได้
ครับ
อ่าถามหมายเลขบัญชี หรือว่าถามอีหยัง
ครับ ครับ
เฮาสามารถสิ
บอกให้ได้เลย
บอกให้ได้เลย เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเอาแต่ถ้าโทรเว้าแต่กับแม่น้องภูมิจังสิมันมันซ่าเนาะ
ครับ ไม่ ไม่อยากจะพูดเลย
อ่า
สี่ห้าสายซ้อน
อ่า อ่า
คือ แม่น้องพุ่มยังสี่เลย อันนี้เขาก็ได้พักปิดเครื่องไว้
ครับผม
รับปั๊บคือซ่อนซ่อนปั๊บเบายังบดนี่กดตับกดกดรับเพิ่มยังสี่เลย
อืม บ่บ่ตามตามอารมณ์คนโทรแล้วเนาะ
ครับ
สมมุติว่าโทรมาปั๊บคันเปลี่ยนสายซ้อน
ครับ
ก็บ่อยากโทรแล้วดิสายซ้อนดูเฮาสิเป็นผู้ซ้อนไปไปอีกบ่จังซี่นะ
แมน ครับครับ
ก็เลยบ่อยากโทรเพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกสบายก็คือโทรมาติดต่อทางช่องก็ได้
ครับ ครับ
ถามอิหยังก็ได้เรื่องเลขเรื่องเบอร์หรือสิถามเรื่องหยังแล้วแต่สะดวก
ครับ ครับ คุยได้เบิดครับ
อ่าหัวอกคนบ่ถูกเลขอยู่พี่แล้ว
แมน
อืมเปลี่ยนซั่น
ค่ะ
เอออ้าว
ห้อมสิรับแล้วแม่น้องพุ่ม
เออกำลังสิหลับมื้อคืนบ่ได้นอนเลยติ
จ้า
นี่ขนาดช่วงนี้ปิดเครื่องไว้เด้นี่
เออ
อ่า
เนาะ
ครับ
หลังจากคลิปนี้ลงไปเอาโชว์เลขเนี่ยโชว์เลขเนี่ยเออเอาเอาโชว์เลขนะครับโชว์เลขเนี่ยเนาะอ่าคือบ่วงกลมตัวห้องเนี่ยแปดเก้าวงกลมตัวห้องไว้เนี่ยอืม
ตาจะคุยบ่เป็นแล้ว
เดี๋ยวเอาปากกาก่อน
เอาจังไดก็ฝากฮอดถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่อยากร่วมในส่วนของพิธีบวงสรวง แก้บนขอโชคต่องวดของน้องภูมิก็คือวันพุธสิฮอดนี่
แมนครับ
เนาะวันพุธสิฮอด อาจสิเป็นช่วงสายๆในจักหน่อยหรือผู้ใดสิมาร่วม
อันส้มๆก็ได้ อันนั้นก็ได้
อ่าผู้ใดสิมาร่วมในอ่าตอนนั้นก็ได้อ่าเพราะว่าคันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาโลดบ่เป็นหยังพิธีอาจสิบ่ใหญ่อิหยังมากมายเนาะก็สิเป็นแก้บนบวงสรวงไปธรรมดาแต่ว่าที่แน่ๆ มีขอโชคต่องวด
ค่ะ
อืมเนาะเออบัดนี้คือสิเห็นหน้าตัวบัดนี้เอ้าวับจ้องเข้าไป เดี๋ยวเด้อครับ เดี๋ยวสิซูมเข้าไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนะสิซูมเข้าไปเบิ่งเด้ออืมอ่ะวันนี้ก็สิสรุปทิมท้ายไว้ในส่วนของเลขต่างประเทศนะครับ งวดวันที่ 17 มิถุนายนวันที่ 17 มิถุนายน 2565 คือวันที่อ่า ต้องเข้าใจว่าเลขต่างประเทศนี่อาทิตย์หนึ่งสามเทีย
แมนจันทร์พุธศุกร์
เออจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์หนึ่งสามเทียเพราะฉะนั้นก็เลยลงวันที่เปลี่ยนจังซี่
ครับ
อ่าเมื่อวานหัวก็ออกอีกเมื่อนี้ออกอีกแล้ววันนี้เข้าใจบ่บ่เข้าใจเนาะลางคนเนาะ
ครับครับ
อ่าในส่วนเลขนะครับ ตัวที่เน้นคือ 98 ตัวที่ห้องดังๆสองเทียอาจจะเป็นอ่า298บ่
ครับ แมน ครับ
หรือที่92บ่
แมนแมนได้
เนาะแม่นบ่ 928อีหยังก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปประติดประต่อ
ครับ ครับ
กันเนาะแล้วแต่ดุลพินิจของ
ครับ
FC วันต่อไป
ครับ
ในส่วนนั้นก็อย่าลืม 06 กับ 07อ่า
แมน อืม
แม่น้องผู้วางสั่น
แมน
อันนี้บ่แม่นว่าแอดมินเว้าเอาเองนี่เพิ่นได้ตัวเลขมาจั่งใดก็เอาจังสั่น
ค่ะ
ครับ
แต่คาดการณ์ว่า อ่ามื้อแรกนี่ก็สิเมียนอีกอยู่ดอก
แมน
สิลองเบิ่งนํอยู่จังใดก็ให้ FC ทุกท่านมีโชคมีชัย
ครับ
อ่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในส่วนของเลขต่างประเทศ
ครับ
เนาะ อ่ะ
อ่า
เห็นชัดกันทุกคนแล้วเนาะสำหรับในส่วนตัวเลข
ครับ ครับ
อ่าบัดนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ เดี๋ยวจังไดก็รบกวนแม่น้องพุ่มจำนี่เนาะครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับครับผมครับ
ค่ะ
คร
ขอบคุณหลาย ๆ คัรับ
บ ขอบคุณครับ